หมุนหมุน ปล่อยหูมันเลยทราย ปล่อยหูมัน
บ่
บ่ต้องจับหูมัน จับข้างล่าง จับข้างล่าง
เออ จับข้างล่าง
มันบ่เป็นหยังดอก
อธิษฐานมานี่
คือกูคาปีนั้นมาปล่อยคนก็เองนี่สิปีนั้น
เขาปล่อยแต่อัน
เราบ่ได้ขึ้นมาได้นี่พี่
บ่ อย่าฟ้าว
ถ่ายเป็นรูป
เอาปล่อย
ไปถ่ายเป็นรูปเอา
ถ่ายเป็นรูป
ถ่ายเป็น
วิดีโอนำกด เออ เห็นบ่ เห็นบ่
ถ่ายเป็นคอยอยู่แล้วบ่เนี่ย
ขึ้อย่า
นแล้ว
อันอย่าจับขึ้นสูงไว้ติ เอาลงต่ำๆ
เออ พ่อ
หาใช่ เอามือ เออ ถ่ายกด
ไอ้โซ่หันหน้ามาเนี่ย
เลย
ไอ้ทราย เอามือออก เออ หนึ่ง สอง สาม
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ไปเลย
ปล่อย ยกขึ้นนะติ เออ
พี่จะจับไปนำได้บ่
จับขึ้น เออ ไป
รวยล้านล้านนะ เดี๋ยวถ่ายแบบนี้เลย
เฮ้ย เดี๋ยว
อย่าไปตีกกใหม่นะ
ขึ้น ขึ้นมาขึ้น ไป
ไป ไปลูกไป ลูกรักของพ่อ
ที่นี่เลย
อู้ แบบตรง
ว่าบั้งไฟ ที่นี่เลย